สวัสดีครับพบกับแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับผมวันที่ 11 สิงหาคมวันพุธ เมื่อวาน เด่นไปเข้าพิเศษนะครับ แล้วก็ เข้าเจาะที่ 57 ใช่ไหม ส่วนตัวเด่นไปเข้า 59 นะครับ พิเศษกับ VIP แถวแรกนะครับปกติครับเด่น 28 ไปกับ 4790 นะครับ แถวที่ 2 ฮานอยพิเศษนะครับผม 04 ไปกับ 1276 แถวที่ 3 นะครับ VIP 09 ไปกับ 8712 ดึงเด่นจากตัวเด่นนะครับ0 02 ครับ ไปกับ 4 8 9 1ทำไมแทนไม่ดึง 7 เพราะแทนจะเอา 7 ไว้หลักร้อยนะครับผม 0 มาครับ 02 ครับ 08 ครับ 07 01 09 4 มานะ2 มาครับ 28 ครับ 24 29 21 หลักร้อยนะครับแทนดึง 7 นะครับ เพราะมันเด่น แต่มันเด่นที่หลักร้อยด้วย 702 ครับ 708 704 ครับ 701 709 728 ครับ 724 729 นะครับ 721 เน้นเหรอครับ 02 นะครับผม 08 28 ครับ 702 ครับ 708 แล้วก็ 728 ครับสำหรับ ฮานอย <coughs> รวมวันนี้นะครับผมถ้ายังไงใครจะแยกเอาไปดึงเฉพาะตรงไหนก็จัดไปครับวางไว้ให้แล้วเด่นแต่ละหน่อยแต่ใช้เด่นรวมจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าโดยปกติที่แต่ก่อนแทนเคยวางเด่นตัวนี้ไปตัวนั้นไปนอยนั้นเด่นนอยนั้นมานอยนี้นะครับถ้าจับนอยผสมรวมกันแทนคิดว่ามันจะเดินมากกว่าที่จะแยกสูตรนะครับ โอเคเอาเป็นว่าใครจะแยกก็แยกใครไม่แยกก็รวมจับแล้วก็เอาไปเล่นทุกหน่อยนะครับเอาไปขอให้โชคดีครับสำหรับฮานอยวันพุธที่ 11 สิงหาคม วันนี้ครับ